กาแฟ 2 ช็อตหมายความว่าอะไร แล้วไอ้ดึงน้ำกาแฟหมายความว่าอะไร ขนาดของ 2 อันนี้เขาจะไม่เท่ากันเห็นไหมคะ ก็เนี่ยค่ะเท่ากับว่าเราจะได้เป็นเอสเปรสโซ่2แก้ว สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเนก็จะมาตอบคำถามค่ะ เพราะว่า เมื่อวันก่อนนะคะเนมีการโพสต์อะค่ะที่ว่าสูตรของกาแฟสดแบบนี้แล้วเราก็คือเขียนว่ากาแฟ 2 ช็อตดึงน้ำกาแฟบางสูตรก็ 2 ออนซ์ 3 ออนซ์ 4 ออนซ์ทีนี้ก็จะมีหลายๆคนค่ะถามเน่เข้ามาค่ะว่ากาแฟ 2 ช็อตหมายความว่าอะไร แล้วไอ้ดึงน้ำกาแฟหมายความว่าอะไรนะคะ ทีนี้เน่ก็เลยว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปเนี้ยเรามาตอบคำถามกันให้เลยดีกว่าค่ะเน่ก็เลยมาอธิบายก่อนนะคะว่าจริงๆเวลาที่เราเรียกกันที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆก็คือกาแฟ 1 ช็อตกาแฟ 2 ช็อตอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันจะหมายถึงอะไรได้บ้างนะคะเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า single shot หรือว่า double shot นะคะจริงๆต้องบอกว่ามันเหมือนกันเลยค่ะกาแฟ 1 ช็อตก็คือ single single แปลว่า1นะคะ double แปลว่า2อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ยินคำว่า single shot ก็ให้เราเข้าใจว่าหมายถึงกาแฟ 1 ช็อตคำว่า double shot ให้เราเข้าใจว่าหมายถึงกาแฟ 2 ช็อตนั่นมาจากอะไร มาจากว่าตัวบาสเกตที่เราใส่กาแฟค่ะ ด้ามชงที่เราใช้นะคะ เราจะเห็นว่าด้ามชงเนี่ย มันก็จะมี 2 แบบนะคะ มีแบบเป็นแบบน้ำไหลทางเดียว น้ำไหล 2 ทางแบบนี้นะคะ แล้วเวลาบาสเกตที่เราใส่ลงมาเนี้ยเราจะเรียกบาสเกตที่เราใส่ผงกาแฟนะคะ เนี่ยที่เราเห็นตัวเนี้ยค่ะ ก็คือเป็นตัวที่เราใส่ผงกาแฟค่ะเราจะเห็นนะคะว่าขนาดของ 2 อันนี้เขาจะไม่เท่ากันเห็นไหมคะ อันนี้จะมีความแบบเล็กหน่อยก็คือมีตัวเนี่ยมีหลุมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเรียกว่าเราจะใส่ปริมาณของกาแฟได้น้อยกว่า แต่อันนี้ก็คือจะใหญ่เห็นไหมคะ เบ้าใหญ่เลยค่ะ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยสำหรับตัวกาแฟ 1 ช็อตด้ามน้ำไหลทางเดียวนะคะ แล้วก็เป็นบาสเกตแบบนี้เราจะเรียกว่า 1 ช็อตค่ะ หรือว่า single shot ค่ะสำหรับตัวนี้ส่วนมากเราจะใส่กาแฟกันได้อยู่ที่ประมาณสัก 7-10 กรัมแถวๆนี้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้กาแฟที่ปริมาณเท่าไหร่ ส่วนอันนี้เป็นแบบ double shot ค่ะ หรือว่ากาแฟ 2 ช็อตค่ะ ด้ามชงน้ำไหล 2 ทางแบบนี้นะคะ ส่วนมากเราก็จะใส่กาแฟกันได้ 14 ถึงประมาณสัก 18 กรัม แต่บางคนคือไปถึง 20 กรัมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ก็แล้วแต่สูตรของแต่ละคนเลยอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ อันนี้คือคำว่า single shot หรือกาแฟ 1 ช็อต double shot หรือกาแฟ 2 ช็อต เราจะใส่กันที่ตัวบาสเกตเนี่ยค่ะนะคะ ที่มันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราบอกว่าเราจะใช้กาแฟ 1 ช็อตหรือ single shot นะคะ นั่นหมายความว่าให้เราหยิบด้ามชงอันนี้ขึ้นมาได้เลยค่ะ เพราะเราจะใส่ปริมาณกาแฟกันอยู่ที่ 7-10 กรัมแบบนี้นะคะ ซึ่งโดยประเพณีหรือว่าโดยทั่วไปแล้วอะค่ะสำหรับกาแฟ 1 ช็อตเนี่ยพอเวลาที่เรามาทำเป็นเอสเปรสโซ่อะค่ะเราก็คือจะเป็นเอสเปรสโซ่ที่ 1 ออนซ์แบบนี้นะคะอันนี้ก็คือแบบสากลทั่วๆไปนะคะซึ่งเวลาที่เราพูดว่าใช้กาแฟ 1 ช็อตนะคะดึงน้ำกาแฟ 1 ออนซ์อันนี้ค่ะก็หมายความว่าเดี๋ยวเราจะใส่กาแฟ 1 ช็อตแล้วเราก็จะดึงน้ำกาแฟออกมา 1 ออนซ์นะคะเดี๋ยวนี้ทำให้ดู ทีนี้นะคะถ้าหากว่าเวลาที่เราจะทำ1ช็อตนะคะถ้าเราดูจากตัวหน้าจอเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นว่าเป็นรูป1แก้วแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะใส่กับด้ามชงแบบนี้เลยค่ะก็คือด้ามชงสำหรับใส่กาแฟได้แค่1ช็อตนะคะน้ำไหล1ทางอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาใส่กาแฟกัน โดยส่วนมากนะคะ ด้ามชงน้ำไหล1ทางกาแฟ1ช็อตเนี่ยค่ะเราก็จะดึงกาแฟออกมากันที่1ออนซ์อันนี้ที่เราเรียกกันว่าเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะอันนี้คือแบบสากลทั่วๆไปนะคะก็คืออยู่ที่ดึงน้ำกาแฟมา1ออนซ์แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะเราจะดึงน้ำกาแฟหมายถึงน้ำกาแฟเนี่ยที่ออกมาเนี่ยนะคะที่เราเรียกว่าดึงน้ำกาแฟค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเอาออกมาเนี่ยที่ครึ่งออนซ์1ออนซ์2ออนซ์3ออนซ์อันนี้เนี่ยคือแล้วแต่ของแต่ละท่านได้เลยนะคะอันนี้ค่ะเห็นไหมคะแบบนี้เราเรียกว่าเป็นกาแฟ1ช็อตแล้วก็ดึงน้ำกาแฟ1ออนซ์อันนี้นะคะพอเข้าใจไหมคะแต่ถามว่าอันนี้คือแบบสากลนะถ้าเราจะดึงมาแบบ2ออนซ์3ออนซ์อันนี้ก็ไม่ผิดนะคะแล้วแต่เราเลยค่ะว่าเราจะดึงกี่ออนซ์นะคะโอเคทีนี้เรามาดูค่ะทีนี้พอเราจะใช้มาเป็นกาแฟ2ช็อตเวลาที่เน่บอกว่ากาแฟ2ช็อตอ่ะหยิบมาเลยนะคะด้ามชง2ทางแบบนี้บาสเกตใหญ่ๆแบบนี้ค่ะแล้วเราก็จะใส่กาแฟกันที่2ช็อตก็คือปริมาณกาแฟก็อยู่ที่เราตั้งได้เลยนะคะ อย่างเป็นเครื่องบดแบบนี้นะคะปริมาณกาแฟของเราก็คือเราจะปรับมาที่ปุ่ม2แก้วแบบนี้นะคะเราก็กดดึงกาแฟออกมาเลยค่ะ ไล่น้ำวอร์มหัวกรุ๊ปนะคะ เสร็จแล้ว โดยส่วนใหญ่นะคะ เวลาที่เราใช้กาแฟเนี่ยค่ะ2ช็อตเนี่ย double shot นะคะ เราก็จะสามารถดึงน้ำกาแฟนะคะ ลงมากันที่ 2 ออนซ์ค่ะ 2 ออนซ์นะ 2 ออนซ์ก็คือฝั่งละ 1 ออนซ์ทีนี้ถ้าหากว่าเวลาที่เราดึงน้ำกาแฟลงมานะคะ อันนี้เนี่ยก็คือจะเอามาเป็นแบบเหมือนแก้วเสิร์ฟช็อตอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบเหมือนก็คือเป็นแก้วตวงเดี๋ยวนี้จะทำให้ดูว่าออกมา2ทางแบบนี้นะคะนี่ก็กดเลยนะ ได้อีกนิดนึง อย่างตอนนี้ที่เน่กำลังทำนะคะ ก็คือเราใช้กาแฟ2ช็อตค่ะ แล้วเราก็จะดึงน้ำกาแฟมา2ออนซ์ก็คือเรียกว่าฝั่งละออนซ์แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราก็จะได้กาแฟมาเรียกว่า1ออนซ์2ฝั่งก็คือ2ออนซ์หรือเราเรียกว่ากาแฟ2ช็อตดึงน้ำกาแฟ2ออนซ์แบบนี้เห็นไหมคะ แต่ถ้าหากว่าเราเสิร์ฟเป็นเอสเปรสโซ่อันนี้ถ้าเราใส่เป็นแก้วเอสเปรสโซ่เหมือนกันนะคะ ถ้าเราใส่เป็นแก้วเอสเปรสโซ่เหมือนกันแบบนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเราใส่เป็นแก้วเอสเปรสโซ่เหมือนกัน เท่ากับว่าเราจะได้เอสเปรสโซ่2แก้วสำหรับกาแฟ2ช็อตแบบนี้ อันนี้ค่ะที่เราเรียกกันว่ากาแฟ2ช็อตแล้วก็ดึงน้ำกาแฟ2ออนซ์นะคะ ทีนี้เวลาที่เราทำสูตรกาแฟที่เน่พูดว่ากาแฟ2ช็อตก็คือหมายถึงกาแฟด้ามนี้นะคะ เสร็จแล้วเราดึงน้ำกาแฟ2ออนซ์3ออนซ์4ออนซ์ก็คือดึงไอ้น้ำกาแฟเนี่ยลงมาเดี๋ยวเน่จะทำแบบดึงน้ำกาแฟ3ออนซ์ให้ดูนะคะ จะได้เข้าใจ ใส่กาแฟ2ช็อตนะคะ ก็เบาแบบนี้นะ เบาใหญ่ค่ะ สำหรับตอนนี้เน่จะทำกาแฟ2ช็อตดึงน้ำกาแฟ3ออนซ์มา ทีนี้เวลาที่ทำกาแฟเย็นนะคะ ส่วนมากนะคะเนี่ยก็คือจะดูจากขอบน้ำกาแฟสีดำๆแบบนี้นะคะ ว่าเราจะต้องการ 2 ออนซ์ 3 ออนซ์ 4 ออนซ์อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราไปทำสูตรนะคะ มันก็จะได้แบบพอดีค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะณตอนนี้เราเรียกว่าเราดึงน้ำกาแฟ 3 ออนซ์เห็นไหมเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปทำเมนูต่างๆอะค่ะคาปูมอคค่าอะไรต่ออะไรพวกนี้ก็แล้วแต่อย่างนี้เห็นไหมคะ ก็อันนี้ค่ะเนี่ยก็คือมาอธิบายให้ฟังค่ะ ว่าเวลาที่เราเรียกกาแฟ 1 ช็อตกาแฟ 2 ช็อตนะคะ แล้วก็ดึงน้ำกาแฟนะคะ1ออนซ์ 2 ออนซ์ 3 ออนซ์อะไรก็แล้วแต่คือเป็นแบบนี้นะ ก็หวังว่าน่าจะพอเข้าใจนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านก็จะงงกับคำที่แบบว่าเอ๊ะกาแฟ 1 ช็อตคืออะไร 2 ช็อตคืออะไรเราไอ้ดึงน้ำกาแฟหมายความว่าอะไรนะคะ น่าจะพอเข้าใจได้นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ คือกาแฟ 1 ช็อตก็ใส่บาสเกต1ช็อตกาแฟ 2 ช็อตก็ใส่บาสเกต2ช็อตเนาะแล้วก็ดึงน้ำกาแฟเอาที่เราต้องการเลยนะคะ โดยส่วนมากสำหรับเอสเปรสโซ่ก็คือจะเป็นกาแฟ 1 ช็อตก็กับเอสเปรสโซ่ก็คือ 1 ออนซ์ 2 ช็อตก็เป็น 2 ออนซ์แบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เวลาเรามาทำเมนูต่างๆอะค่ะ มันก็คือเอามาเราสามารถที่แบบขยับน้ำกาแฟตามที่เราต้องการได้นะคะ ดึงน้ำกาแฟลงมาในลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะได้มาแชร์ให้นะคะ หวังว่าน่าจะพอเข้าใจนะคะ น่าจะพอเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าดูแล้วนะคะ ชอบความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกาแฟ หรือว่าเทคนิคหรือว่า วิธีการชงต่างๆ แบบนี้ค่ะ ก็บอกมาได้นะคะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆ มาแชร์ให้อีกค่ะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับวิธีการชงกาแฟค่ะ ที่เราเรียกกันว่า 1 ช็อตหรือว่า single shot 2 ช็อตที่เราเรียก double shot นะคะ กับวิธีการที่เราเรียกกันว่าดึงน้ำกาแฟเนี่ยค่ะ วิธีที่เราพูดให้เข้าใจง่าย ๆ แบบนี้นะคะ ก็น่าจะหวังว่าพอจะเข้าใจแล้วก็เป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันค่ะ ขอบคุณค่ะ